ามนิดนึงอย่างที่อาจารย์แม่โจ๊กนะฮะหรือคุณรัฐาพูดเมื่อสักครู่บอกว่าเป็นสามารถที่จะพูดภาษาเทพอะไรต่างๆได้แต่ว่าคนนั้นจะต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาต่างๆเหล่านี้
ใช่
พูดออกทีวีได้ไหมฮะหรือทำออกทีวีได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ทำได้
ทำยังไงฮะหรือยังไงหรือต้องใช้เวลายังไงบ้าง
ไม่เลยค่ะ
เดี๋ยวนะฮะก่อนอื่นรายการอื่นผมไม่เห็นคุณรัฐาทำเลยคุณจะทำที่รายการนี้เหรอฮะ
ยินดีค่ะถ้าคุณมีศรัทธา
ยินดี
คุณมีศรัทธา
และคุณมีความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แล้วคุณรัฐาคิดว่าคุณจะทำไหมฮะวันนี้
ทำค่ะถ้าคุณให้ใจเราก็ให้ใจ
อ่ะนั้นผมให้คุณรัฐาเป็นคนทำครับ
ความสันติสุข ความสงบของโลกใบนี้คือหน้าที่ของเทพเจ้า ความดีงาม และรู้ในบาป บุญคุณโทษรู้ในสติและมีปัญญาเดินทางสายสัจธรรมความจริงชีวิตมนุษย์ทั้งหลายก็จะพบความสุขที่แท้จริงได้ นี่คือที่ท่านพูดแล้วก็อาจารย์แม่โจ๊ก แปลให้เข้าใจ
นั้นผมถามนิดนึงฮะเพราะว่าหลายคนบอกแบบนี้ฮะบอกว่าให้คุณรัฐาพูดอีกครั้งหนึ่งเหมือนเมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้แล้วครับเพราะคุณรัฐา ได้เพียงครั้งเดียวจริงหรือเปล่าฮะ
มันอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดเพราะว่าภาษาและคำพูดเหมือนกับภาษาอังกฤษมันอาจจะมีเพี้ยนบ้างแต่ถ้าเกิดพูด เหมือนเดิมไหมมันก็มีส่วนคล้ายอะค่ะ
ปกติผมเห็นทั้งสองท่านไปออกรายการ
เพราะว่าเราไม่ได้พูดเองท่านพูดเราไม่สามารถที่จะคอนโทรลหรือว่าบังคับให้ท่านพูดแบบนี้แบบนี้
ฉันจะก็